ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมรถพี่โอมเช่นเคยนะครับสำหรับ part นั้นก็พี่โอมแข่งไปนะครับแล้วก็ part นี้ไปดูผมแข่งกัน โอเคถึงแล้ว ซึ่งก็ถ้า น้องคิดว่าถ้าสมมติพี่เก่งกว่าครับน้องก็มาเขียนใน part ที่สองว่า พี่พี่เกมเก่งกว่าอย่างเงี้ยถ้าพี่โอมแข่งพี่โอมเก่งกว่าก็ไปเขียนใน part ที่หนึ่งว่าพี่โอมเก่งกว่านะครับ มามา อืม ดูสักมั่งว่าใครแรงกว่า อุ้ย ฮ่าฮ่า อุ้ย โหย ไปไกลแล้ววะ ไม่เป็นไรแพ้ชนะไม่เกี่ยวนะครับ ที่อยากจัดทำ part นี้ขึ้นมาก็เพื่อ ให้รู้ว่ารถพี่โอมหรือรถใครหรือรถผม ใครเก่งใครแรงกว่ากันเออผิดตลอดเลย เฮ้ยอย่า เอ้ย รอด้วย โอ้ย แพ้ โอ้ชิปโอ้ รถบินได้ เฮ้ย เร็วดิ ช่างเหอะแพ้ก็แพ้
กูชนะ มึงเป็นไง
พี่โอมก็แพ้ไปต่อ ต้องที่ไหนวะเนี่ย ไป อืมอืมอืม ไอ้รถเหี้ย โอ้ยแพ้ เพราะสำหรับ part นี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็รีวิวแชร์กันด้วยนะครับสำหรับ